อย่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Jamy's Universe เนี่ยเดี๋ยวนี้เดินไปไหนก็เจอแต่คนสวยๆไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันมานะถึงสวยสวยมากสวยน้อยไม่เท่ากันเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความงามในแบบของตัวเองจงภูมิใจไว้เถอะค่ะ เอางี้ดีกว่าเราไปสวยด้วยหนึ่งสมองและสองมือของเราดีกว่าเจมี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับจักรวาลแห่งความสวยของเจมี่นะคะว่าเป็นยังไงดังนั้นนะจ๊ะไปชมกันเลย เริ่มกันเลยค่ะโดยวันนี้นะคะลุคที่เราจะแต่งกันเนี่ยเป็นการแต่งหน้าตามใจเพื่อนโดยในนี้นะคะมีฉลากอยู่ทั้งหมดสิบสองอันสี่คนนะคะก็เป็นสีสีมามาเลือกกันเลยจับให้หน่อยจับอ่ะสีแรกนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียว สีทองจ้า
โอ้ย
เขียวทอง
เขียวทองเป็นแมงทับเลย
ต่อไปจ้า
เออ
สีเหลือง
สีเหลืองจ้า
โอ้โห
อีกอันจ้าสี
เรียบร้อย
สีเงินจ้า
เก้โอ้โห
แม่ง
จะใช้แต่งหน้านะจะเป็นสีเหลืองสีทองสีเงินแล้วก็สีเขียวนะคะ วิธีการของเจมก็คือเจมจะลงสกินแคร์ก่อนนะคะก็คือใช้เป็นสกินแคร์ที่ทุกคนชอบหรือว่าทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นก็ลงไปทั่วบริเวณใบหน้าก่อนเลยนะคะตัว Revlon เอ่อ Photo Ready นะคะ ก็ใช้มานานมากในสิ่งที่จะใช้ลงวันนี้นะคะก็จะเป็น Beauty Blender ที่ชุบน้ำนะคะ ก็ลง
แต่วันนี้ไม่ลองผิดเบอร์ใช่ปะ
ไม่ผิดเบอร์แล้วนะ ทำไมเคยเห็นแล้วลงรองพื้นผิดเบอร์ด้วยเหรอสมัยสมัยตอนที่แต่งหน้าใหม่ๆใช่ไหมเพื่อนแบบบอกว่าเจมทำไมหน้าลอยๆไม่เชื่อเพื่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าเออแบบนี่ฉันก็แต่งหน้าปกตินะทาแป้งเบอร์หนึ่งมาลอยอะไรสมัยก่อนยังไม่รู้จักเบอร์แป้งเลยว่าแป้งมีเบอร์ด้วยเหรอใช้แป้งเบอร์หนึ่งมาตลอด
ส่งหาพี่พี่ พี่เจมส์
ว่า
จริงหรือเปล่าครับที่พี่เจมส์แต่งหน้าแล้วสุภาพขึ้น
อาจจะจริงนะดู soft ลงใช่ไหม
อืม
อันนี้ดู soft ลงแต่งหน้าแล้วดูสุภาพขึ้นดูไม่เกรี้ยวกราดขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะฮะประมาณนี้นะคะสีแบบประมาณนี้สีน้ำตาลเข้มๆหน่อยๆอ่ะ
น้ำตาลน้ำตาลเข้ม
เออ น้องจอยส่งมาว่า พี่เจมส์ใช้รองพื้นเบอร์อะไรนะคะน้องจอยฟังไม่ทัน
เดี๋ยวน้องจอย skip กลับไปดูเองแล้วกันนะคะรบกวนน้องจอย skip กลับไปดูเองแล้วกันเนาะ
คุณหนุ่ยครับ
ครับ
น้อง น้องจอยครับ ส่ง เอส เอส เข้ามา
อีจอยส่ง เอส เอ็ม เอส มาอีกแล้ว
เออ
เอส เอ็ม เอส เยอะนะวันเนี้ย นี่คือยุคไหนยังต้องส่ง เอส เอ็ม เอส กันอีกเหรอขั้นแรกนะคะเราก็จะลงหัวตาบริเวณหัวตานะคะด้วยสีสีอะไรดีสีเขียวแล้วกันนะบริเวณหัวตานะคะ ลงหัวตาสีเขียวแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะทำให้ผู้ชายที่มองหน้าเราเนี่ยรู้สึกใจเย็นขึ้นนะคะ
ทำไมอ่ะ
หัวตาเราดูสีเหมือนธรรมชาติอะค่ะ
เหมือนมองขุนเขา
เหมือนมองขุนเขา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนบริเวณตั้งแต่ปลายดวงตาถึงกลางดวงตาที่จะมา blend กับสีเขียวนะคะ เจมจะใช้เป็นสีทองตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะลงไปก่อนก็จะใช้เป็นสีที่อ่อนลงมาหน่อยเป็นสีเหลืองเฉดนี้นะคะ เพื่อที่จะลงเป็นพื้นให้กับสีทองที่จะเข้มขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการลงสีทองบริเวณกลางตานะคะเพื่อทำให้ตาเราแบบวิบวับวิบวับชิมมง shimmer ก็ลงไปนะคะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ตึงตาดึงดึงตึงตึงตา
แต่งตาบนแล้วก็ต้องแต่งตาล่างด้วยนะคะ เราก็จะมาใช้ palette เดิมนะคะในการลงแล้วก็จะใช้สีประมาณสีเหลืองๆอย่างนี้นะผสมกันนะคะเพื่อทำให้ตาบนกับตาล่างเนี่ยมีความเชื่อมต่อกันนะคะ ก็ลงไปเลยจ้ะ
สวยไหมคิดว่า
คิดว่าสวยค่ะ
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการลงอายไลเนอร์นะคะ หลังจากลงอายไลเนอร์เนี่ยเจมก็จะดัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ
นี่พี่เจมส์แต่งหน้าหรือหลอกคนดูอะ
แต่งหน้าสิ
เอาไปพี่จะเป็นผีเหรอ
อุ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
บ้าเหรอ
อีกนิดนึงนี่คือแต่งปุ๊บขึ้นโชว์ได้เลยนะ
โชว์อะไรคะ
คาบาเล่นะ
ว้าว ก็วันนี้นะคะก็แต่งหน้าตามใจเพื่อนนะคะ เพื่อนเลือกให้บ่นกันมาแล้วเกิน แต่งอย่างนั้นก็ไม่ถูกใจ แต่งอย่างนี้ก็ไม่ถูกใจ แต่งอย่างเงี้ยตามที่เพื่อนเลือกให้เนี่ยถูกใจหรือยังคะเพื่อนๆถูกใจไหมถูกใจไหม ถูกใจไหม เอาแล้วตบมือสิคะรออะไร แล้ววันนี้นะคะ Jamy's Universe ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันครั้งหน้า เจอกันจ้า bye ค่ะ sis อ่ะ bye